สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามาดู Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก กันครับ และบอกเลยว่า Toyota ได้ทำการอัปเดตที่น่าสนใจกับ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดยอดนิยมคันนี้ Corolla Cross ประสบความสำเร็จตั้งแต่เปิดตัว และสำหรับปี สองพันยี่สิบหก Toyota กำลังสร้างความสำเร็จนั้นด้วยการปรับปรุงที่ทำให้มันน่าสนใจยิ่งขึ้น ผมได้มีโอกาสใช้เวลากับรุ่นที่อัปเดตนี้แล้ว มาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง และคุ้มค่าที่จะพิจารณาหรือไม่ เริ่มจากภายนอก Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาภาษาการออกแบบที่คุ้นเคยของ Toyota ไว้ พร้อมเพิ่มสัมผัสใหม่ที่ทำให้ดูทันสมัยขึ้น กริลหน้าได้รับการปรับปรุงให้ดูโฉบเฉี่ยวและหรูหรามากขึ้น ไฟหน้าเลดมีการออกแบบที่คมชัดยิ่งขึ้นพร้อมลายเซ็นไฟเลดกลางวันที่โดดเด่นรูปทรงโดยรวมยังคงเป็น เอส ยู วี ที่สมดุลและมีสัดส่วนดีด้วยเส้นสายที่สะอาดตาและท่าทางที่มั่นคง ล้ออัลลอยใหม่ให้ลุคที่ทันสมัยและเติมเต็มซุ้มล้ออย่างสวยงาม ด้านหลังมีไฟท้ายเลดที่ออกแบบใหม่ซึ่งเชื่อมต่อกันสร้างลายเซ็นที่ทันสมัย บัมเปอร์หลังได้รับการปรับปรุงให้ดูสปอร์ตมากขึ้น โดยรวมแล้ว Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มีรูปลักษณ์ที่สดใหม่ขึ้นในขณะที่ยังคงเอกลักษณ์ที่เป็นที่รู้จักไว้ เข้าไปข้างในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่โตโยต้าได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพและความสะดวกสบาย วัสดุมีคุณภาพดีขึ้นทั่วทั้งห้องโดยสาร ด้วยพื้นผิวสัมผัสนุ่มและพลาสติกที่ดูมีคุณภาพ แผงหน้าปัดมีการออกแบบที่ทันสมัยและใช้งานง่าย โดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสที่ใหญ่ขึ้นซึ่งรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายจอแสดงผลดิจิทัลให้ข้อมูลชัดเจนและปรับแต่งได้ เบาะนั่งสะดวกสบายด้วยการรองรับที่ดี เหมาะสำหรับการเดินทางไกลพื้นที่สำหรับผู้โดยสารกว้างขวาง โดยเฉพาะที่นั่งหลังซึ่งมีพื้นที่เลกรูมเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ พื้นที่เก็บของในห้องโดยสารมีให้เลือกหอลายจุด รวมถึงคอนโซลกลางที่กว้างขวางกระโปรงท้ายมีพื้นที่เหมาะสมสำหรับของใช้ประจำวันหรือกระเป๋าเดินทาง และเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกเมื่อจำเป็น ระบบ Toyota Safety Sense มาเป็นมาตรฐานพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน และระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive เรื่องของราคา Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงวางตำแหน่งในระดับที่แข่งขันได้ในกลุ่ม เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด Toyota นำเสนอหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบประมาณและความต้องการฟีเจอร์ รุ่นเริ่มต้นมาพร้อมกับฟีเจอร์มาตรฐานที่ดีอยู่แล้ว ขณะที่รุ่นบนสุดเพิ่มความหรูหราและเทคโนโลยีเพิ่มเติม เมื่อพิจารณาถึงชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของ Toyota ต้นทุนการบำรุงรักษาที่ต่ำและมูลค่าการขายต่อที่แข็งแกร่ง Corolla Cross นำเสนอข้อเสนอคุณค่าที่ดีเยี่ยม มีตัวเลือกกลุ่มไฮบริดด้วยสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเด่นในยุคที่ราคาน้ำมันผันผวน มาถึงประสิทธิภาพ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก นำเสนอ สอง ตัวเลือกเครื่องยนต์เครื่องยนต์เบนซินมาตรฐานให้พลังที่เหมาะสมสำหรับการขับขี่ประจำวัน มีความเร่งที่น่าพอใจและเพียงพอสำหรับการเดินทางในเมืองและทางด่วน เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ทำงานราบรื่นและช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิง สำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพเชื้อเพลิงที่ดีที่สุด รุ่นไฮบริดเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยม ให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่น่าประทับใจโดยไม่ลดทอนความสะดวกสบาย การขับขี่สบายและเงียบสงบโดยระบบกันสะเทือนปรับแต่งเพื่อดูดซับความขรุขระของถนนได้ดี การควบคุมมั่นคงและคาดเดาได้ทำให้มั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ พวงมาลัยตอบสนองดีและให้ความรู้สึกที่เชื่อมต่อกับถนน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีให้เป็นตัวเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความสามารถเพิ่มเติมในสภาพถนนที่ท้าทาย นี่แหละครับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก โดยสรุปมันเป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์ซึ่งผสมผสานความน่าเชื่อถือ ความปฏิบัติได้จริงความสะดวกสบายและคุณค่าที่ดีไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวเล็กคนเดี่ยวที่ต้องการพื้นที่มากขึ้น หรือแค่หาพาหนะที่น่าเชื่อถือสำหรับทุกวัน Corolla Cross สมควรได้รับการพิจารณาคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก แชร์ความคิดเห็นด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อรับเนื้อหารถยนต์เพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ